สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับ ผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูรถด้านนอกกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้รถอะไรซึ่งจุดหมายเราอยู่ที่เมืองกาญจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงเดี๋ยวเราไปชมกันว่าวันนี้อ้วนชัวร์จะได้รถหรือเปล่าไปกันเลยดีกว่าปะ เอาละครับตอนนี้ผมได้มาถึงที่เมืองกาญก็คือบ้านลูกค้าและอยู่ที่อำเภอท่าม่วงนะฮะก็พิกัดอยู่ก่อนเข้าเมืองน่าจะประมาณอีกประมาณสัก 3-4 กิโลเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเรามารับรถอะไรซึ่งบอกได้คำเดียวว่า นางฟ้าอีกแล้ว นี่ ต้องเป็นตัวนี้ฮะ Benz GLC ตัว 250 แต่บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้จะเป็นเบนซินนะไม่ใช่ดีเซลซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้า อ้วนชัวจำไม่ผิดตอนที่ออกห้างราคาอยู่ที่4 ล้านต้นๆซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้ผลิตกันแล้วจะเป็นตัวผลิตเนี่ยเขาจะผลิตตัวเบนซินกับไฮบริด นะตัวน้ำมันเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดีกว่าว่าเจ้าตัวรถ Benz GLC ตัว 250 ตัวนี้เนี่ยสภาพเขาจะสวยเป็นสภาพเป็นยังไงแล้วรถเจ้าของเขาใช้รักษาไหมในเลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลเดี๋ยวไปดูสภาพกันดีกว่าไปตรวจสภาพพร้อมๆกันเลยครับ basic เบื้องต้นอยู่แล้วในการตรวจสอบสภาพรถของรถอ้วนชัวร์เนี่ยนะหรือว่ารถแซ่บเว่อร์ของเรานะครับก่อนอื่นเราก็จะมาดูพวกสภาพ body ตัวถังกันก่อนรถว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำไหมฝากระโปรงเป็นยังไงน็อตคันนี้บอกได้คำเดียวว่าน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเก็บสีใดๆแต่ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับพวก โครงสร้างต่างๆในห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นคานหน้าพวกนี้จะเป็นคานหน้าอลูมิเนียม ถือแล้วก็ดูง่ายแล้วรถถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุชนหนักมาพวกนี้มันจะยับมันจะแก้ไขไม่ได้หรือว่ามีการพ่นเก็บสีอะไรเนี่ยมันจะดูทำไม่ได้เลยนะครับคันนี้บอกได้คำเดียวว่าเดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องหรือว่าพวกเกี่ยวกับกระจังไฟหน้าทุกอย่างน็อตไม่มีการขยับ การันตีได้ว่าชัวร์แน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่า เข้ามานั่งด้านในกับเจ้าตัว Benz GLC 250 เบนซินนะจ๊ะย้ำว่าเบนซินใครที่ชอบรถแนวเบนซินสไตล์เบนซินต้องคันนี้ต้องไม่พลาดกับเจ้าตัว Benz GLC 250 ตัวเต็มของเขานะ อุปกรณ์มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น book service มีครบ book warranty แน่นอนเป็นรถศูนย์แน่นอนรถ ออกมาวันที่ 27 เดือน 9 ปี 2018 นะ warranty หมด 26 เดือน 9 2021 2021 ปีหน้าเดือน 9 นะครับ เดือนกันยากุญแจสำรองมีครบนะครับ ออปชั่นต่างๆ ในสไตล์เดี๋ยวจะไปสาธยายอีกทีหนึ่งในช่วงรีวิวรถ ตั้งขายอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า เขาจะตั้งขายเท่าไหร่และออปชั่นเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวอุบไว้ก่อนตอนนี้นะ แต่บอกได้ว่า สดใหม่ไร้ที่ติ การันตีโดยอ้วนชัวร์อีกแล้วครับท่านนะ เดี๋ยวไปตรวจสอบต่างๆ ดูด้านหลังกันก่อนดีกว่า รถมีอุบัติเหตุชนมาไหม สภาพยางเป็นยังไง เดี๋ยวไปตรวจสอบกันดีกว่า ด้านหลังก็ถือว่า เลี่ยมสะอาด ใสน็อตไม่มีขยับ ไม่ว่าจะเป็นพวกน็อตกาวอย่างที่เช่นเคย ที่เวลาผมดูรถเนี่ยผมจะต้องตรวจสอบเบื้องต้นก่อน แต่ว่าหลักๆจริงๆแล้วเนี่ยรถเบนซ์เนี่ยหรือว่า BM เนี่ยนะผมจะมีการตรวจสอบ เชิงลึกไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับระบบขนส่ง เกี่ยวกับระบบศูนย์บริการนะครับ ว่ารถคันนี้เข้าศูนย์มากี่ครั้ง warranty หมดหรือยัง แล้วมีการอุบัติเหตุเกี่ยวกับประกันไหมมีการเบิกประกันไหมคือทุกอย่างเราเช็คให้เบื้องต้นอยู่แล้วกับทางลูกค้านะครับ ให้ทางลูกค้าหรือว่าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเนี่ยให้สบายใจได้ว่า เราจะสแกนให้เป็นเบื้องต้นเป็นหลักอยู่แล้วในเชิงลึกของรถนะครับเราเวลาเราจะซื้อรถทุกครั้งเราไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้า เราซื้อไปเลยไม่ใช่ เราจะตรวจสอบให้ก่อนนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณ 90% ถึงจะ ทำการซื้อรถคันนี้ขึ้นมานะครับ ยางก็ปี 2020 นะ ยางยังใหม่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้เลย ยางยังดอกยางยังอยู่ครบ ภาพโดยรวม ส่วนสีสันเนี่ยก็จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็จะไปเก็บสีเก็บอะไรหน่อยล้างขัดสีหน่อย มันก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับของรถมือสองวิ่งใช้งานนะมันจะเอาแบบนิ่งๆเลยไม่ได้แต่ผมก็ต้องไปเก็บหน่อย เก็บอะไรบ้างนะครับ กระจกไม่มีแตกภาษีไม่มีขาดภาษีต่อเรียบร้อย มา เอาละ เดี๋ยวจะนำรถคันนี้กลับ โชว์รูมรถแซ่บเว่อร์ หรือโชว์รูม Breyton Sure ก่อน ในสภาพรถที่เรียบร้อยคันนี้เนี่ยเราจะตั้งขายเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออุบราคาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน EP หน้าว่า รถแซ่บเว่อร์คันนี้กับเจ้า Benz GLC 250 เบนซินปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่าโล จะตั้งขายเท่าไหร่ คอยติดตามชมนะครับ เจอกัน EP หน้า วันนี้อ้วนลาไปก่อน เดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับกทม น่าจะถึงเย็นๆ ไว้เจอกันไม่ เร็วๆนี้ สวัสดีครับ